โครงการ ป่าชุมชนบ้านตะโม่ พื้นที่ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน บ้านตะโม่ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก พื้นที่ ห้าสิบแปดไร่ เจ็ดสิบห้าตารางวาระยะเวลาการดำเนินการก็ตามในป้ายนะครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องนาคบัวพาท่าน มา อ่างเก็บน้ำ บางระกำโมเดล บึงขี้แร้งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ น้ำครับ อ่างเก็บน้ำบึงขี้แร้ง บ้านตะโม่ บึงขี้แร้งบางระกำโมเดลเห็นนกเป็ดน้ำเต็มเลยครับท่านผู้ชม นกเป็ดน้ำอยู่ด้านหน้าริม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 ขอบบึง เดี๋ยวเราขี่รถ ชมบึงตะเค็ง โครงการบางระกำโมเดลบ้านตะโม่ ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำ ไปรอบๆเลยนะครับ นกเป็ดครับนกเป็ด นกเป็ดน้ำบึงขี้แร้ง นี่เวลา บ่ายโมง ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนกยังนกเป็ดน้ำยังมีเต็มเลยฮะ กำลังอาบน้ำเล่นไซขน ริม หาด เกาะกลางบึง บางที ผู้นำหมู่บ้านก็จะมาปลูก ต้น ปอเทืองหรือไม่ก็ ดอกทานตะวัน หัวบึงครับตอนนี้เขามาบึงใหญ่มาที่บึงใหญ่แล้ว บึงใหญ่ ห้ามจับ สัตว์น้ำ บริเวณบึงขี้แร้ง ครับเนี่ยบริเวณ อันนี้เป็นอ่าง เก็บน้ำบึงขี้แร้งใน ส่วนของบึงใหญ่เลย ที่เราดูกันเมื่อกี้เป็น เป็นหัวบึงนะครับเราก็จะมีเกาะกลาง ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นเกาะกลาง กลางบึง ทำยื่นออกไปเพื่อเผื่อจะมีกิจกรรม อะไรต่างๆหรือว่าปลูกสวนดอกไม้ ดอกทานตะวันดอกปอเทืองผู้นำหมู่บ้านก็มาปลูกไว้แล้วก็นี่ครับ ที่เราเห็นกว้างเนี่ย พยายามจะแพนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน บึงใหญ่ครับ ใหญ่มากเลยครับบึงขี้แร้ง สุดนู่นเลย นี่ อยู่ในช่วงของเดือน ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภา ถ่ายทำวันนี้วันที่สี่พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบนี้ บึงขี้แร้ง ก่อนหน้านี้ก็จะมี งานวิ่ง บึงขี้แร้งมินิมาราธอนเดินวิ่ง เพื่อสุขภาพ เคยจัดมาแล้วเมื่อประมาณสี่ปี สี่ปีที่แล้วสี่ปีกว่าๆนะฮะเข้าเกือบเข้าห้าปีแล้ว เป็น อ่างเก็บน้ำโครงการบางระกำโมเดล ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก อยู่ในเขต การปกครองบริหารของ เทศบาลบางระกำเมืองใหม่ ท่านนายกวิบูลย์ตั้งเกษมวิบูลย์ นะครับเดี๋ยว จะดึงภาพให้ท่านดูใกล้ๆ ครับ เนี่ยฮะดึงใกล้ๆ จะเห็น เห็นเห็นขอบบึงฝั่งโน้นนะฮะ มี บริเวณกว้าง ถ้าฤดูฝนฤดูน้ำหลากก็จะเต็มน้ำก็จะเต็มขึ้นมา เดี๋ยว วันหน้า ในโอกาสข้างหน้า ช่วงฤดูน้ำหลากก็จะมาถ่ายทำให้ท่านดูกันใหม่ เที่ยว พาท่านมาเที่ยว บึงขี้แร้งกันใหม่ครับช่วงนั้นหน้าหน้าเกาะกลางที่เห็นอยู่นี่ก็น่าจะมีดอกไม้แล้วไม่ว่าจะเป็น ปอเทืองหรือว่าทานตะวันก็จะมีดอกให้ท่านเห็นแล้ว นะครับคงไม่กี่เดือนนะ อาจจะเข้าสู่ฤดูฝนที่ มีเส้นทาง รถยนต์วิ่งรอบถนนได้เลย เหมาะสำหรับการปั่นจักรยาน แต่พื้นผิวถนนเป็น ทางลูกรังนะครับ ปั่นจักรยานหรือว่าเดินวิ่งรอบ บึงขี้แร้งก็ได้ระยะทางหนึ่งรอบก็สองกิโล สองกิโลนิดๆนะนะ เท่าที่เคยเช็คเคย สำรวจในการจัดงานวิ่งมาแล้ว นะเส้นทางนี้ ท่านผู้ชม ที่ดูช่อง YouTube นาคบัวเป็นชาว อำเภอเมืองพิษณุโลกก็ หรือว่าอยู่ใกล้เคียงหมู่บ้านตำบลใกล้เคียงก็ เอารถจักรยานพาลูกหลานมา ตอนเย็นมาออกกำลังกาย ขี่รอบบึงแล้วก็ มีแคร่ข้างริมบึงไว้เป็นระยะระยะ สามารถที่จะปูเสื่อนั่งแคร่นี้ได้เลย นะครับ นะ เนี่ยแคร่ พาลูกหลานมานั่งได้ มีแคร่นั่งริมบึง ต้นไม้ร่มเย็นครับตอนนี้ที่ถ่ายทำอยู่นี่ประมาณบ่ายโมง ของวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับห้ามจับปลา บริเวณบึงขี้แร้ง บริเวณข้างๆบึงก็จะมี บ้านของชาวบ้านครับ นะที่เห็นอยู่นี่หลายหลัง อยู่ติดบึงเลย ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชม เพราะว่า มีบ้าน ชาวบ้านอยู่รอบบึงเลยครับทั้งแถบโน้น แถบโน้นก็เห็นหลังคาสะท้อนแสงขาวๆอยู่โน้นนะฮะนะเห็นเสาอากาศ นะบึงขี้แร้งอ่างเก็บน้ำ แห่งที่สามทั้งหมดมีสามบึงครับมีบึงขี้แร้ง บึงตะเค็งแล้วก็บึงรามานวันนี้ท่าน ผู้ชมก็ได้มาเที่ยว กับช่อง YouTube นาคบัว เที่ยวชมบึงขี้แร้งกัน นะครับเดี๋ยววันหน้าทางช่อง นาคบัวก็จะพาท่านไปเที่ยวชมบึงตะเค็งบึงรามานนะครับ สะอาดมากเลยครับบึงขี้แร้ง ไม่มีหญ้ากลางบึงเลย เป็นน้ำใส พื้นที่ว่างแต่ก็ห้ามจับปลา มีชาวบ้าน ในหมู่บ้านเลี้ยงแพะ ปล่อยแพะมา เลี้ยง บริเวณขอบบึง ก็จะได้เห็น แพะกินหญ้าและเล็ม ท่านก็จะได้ ผู้ชมที่มีลูกหลานมาก็จะได้พาลูกหลานมาชมแพะ เขาจะ ปล่อยเลี้ยงเป็นประจำทุกวันนะครับ ส่วนพวก สัตว์เลี้ยงใหญ่ๆรู้สึก ทางผู้นำหมู่บ้านเขาไม่ให้นำมาเลี้ยงเพราะว่า มันจะเหยียบย่ำ ทำให้ ทัศนียภาพไม่สวยงาม จะมี เป็นฝูงแพะ ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านตะโม่ นำมาเลี้ยงเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็จะปล่อยกินเลาะริมบึงไปรอบบึง หนึ่งรอบก็กลับบ้านพอดี นี่ก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ของบึงนะครับ เป็นทางด้าน ตะวันขึ้นครับที่เรายืนอยู่นี่ทางทิศตะวันขึ้น เราจะมองเห็น จากต้น บึงทางทางนี้นะครับถือว่าเป็นต้นบึงทางทิศตะวันขึ้น มองสุดไปทางตะวันตกนู้นนะครับก็ กว้างไกล ใหญ่โตเหมือน ที่เห็นอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม ประตูด้านหัวบึงขี้แร้งประตู เปิดให้น้ำเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู ทางอีกมุมหนึ่งของ ฝั่งบึงขี้แร้ง ที่เป็น จุดที่ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูนะครับ คนละฝั่งที่เห็นข้างหน้านั้นก็จะเป็นเกาะกลางที่ยื่นยื่นมากลางบึง นะครับกับ ทิวทัศน์ที่ จะมีการ พัฒนากันในอนาคตของท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับนี่ครับเส้นทางก็จะเป็นลูกรังเหมาะสำหรับการ ปั่นจักรยานเดินวิ่ง เพื่อสุขภาพตอนเย็นๆระยะทางรอบบึงก็ประมาณ สองกิโลเมตร นะครับโดยประมาณ มี เส้นทางที่ เหมาะสำหรับการออกกำลังกาย ก็เป็นอีก มุมหนึ่งครับด้านข้างของบึงทาง ทิศตะวันตกก็จะเป็นเส้นทางรอบด้านขวามือ ถ้าซ้ายมือก็จะเป็นทางเกาะกลาง เราจะเห็นนะเกาะกลางอยู่ด้านหน้าเนี่ยซ้ายมือนะ แบบนี้ ทุ่งโล่งเลยครับนะครับท้องท้องทุ่งน้ำนี่โล่งกว้าง บริเวณสวยงามมากอากาศร่มรื่นเย็นสบาย เหมาะครับเช้าเช้าบ่ายบ่ายเย็นๆ พาลูกหลานมาปูเสื่อ นั่งชมวิวปั่นจักรยาน เดินวิ่ง เพื่อ สร้างสุขภาพกันได้ครับ
พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันไม่ควันใจถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรจะตากแดดผิวเตรียมไม้ก็หวังไม่ได้เงินมา ถ้ารวบรวมเงินได้สักหนึ่งก้อนที่จะไปมันแม่ขวัญมอนจะได้ตัดลอนนะลอนจ้า ช่วยบอกพ่อแม่พี่จนแท้นะขวัญตา นึกว่าช่วยกรุณาอย่าเรียกราคา แพง เดือนหกจะยกขันมากมา พร้อมกระทั่งเงินตรา มีใบละร้อยแดงแดง เรียกเท่าไรจะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลงจะขายข้าวมาจัดแจงกำใบแดงแดงมาแต่งงานคราวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างรากฐาน จะไม่เที่ยวเตร่ไปหา
Program activated.